ต่อไป ข้อที่ สิบสอง แผนภาพในข้อใดแทนเซตไอยาวๆตรงนี้นะครับอ่านไม่ไหว ตกแบบไหนเนาะอ่ะวิธีทำครับ วิธีทำก็วาดรูปขึ้นมาตามเขาก่อนนะครับสามวงซ้อนกัน A B C นะครับแยกพื้นที่ย่อยๆครับปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับโอเค จากนั้นหาตรงไหนก่อนละเนี่ย หา A ลบ B ก่อนแล้วกันนะครับหา A ลบ B A ลบ B เอา A แต่ไม่เอา B ได้อะไรครับ ก็คือได้พื้นที่ส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สี่นะครับนี่ A ลบ B ต่อไปหา A ลบ C ครับ A ลบ C ได้ตรงไหนเอา A แต่ไม่เอา C ก็ได้หนึ่งกับสองแล้วจับมาทำอะไรครับ วงเล็บครอบอยู่นะเอามา intersect กันนะครับ intersect กันได้ตรงไหน intersect คือเอาพื้นที่ที่ซ้ำกันนะครับ สองส่วนนี้พื้นที่ที่ซ้ำกันก็คือเฉพาะส่วนที่หนึ่งนะครับโอเค ได้แล้วนะครับต่อมาเอามาทำอะไรเอามา union กับ B intersect C ก็ต้องไปหา B intersect C ก่อนแล้วนะครับ B intersect C คือส่วนที่ซ้ำกันระหว่าง B กับ C ครับ B กับ C ซ้ำกันตรงไหนห้ากับหกนะนะครับห้ากับหกที่ซ้ำ จากนั้นเอามา union กันแหละครับกับไอ้บรรทัดนี้นะครับ เอ่อโอ้โทษทีมันคนละส่วนเว้ยเอาเอา B intersect C คือส่วนหลังนะนะครับแล้วก็เอามาลบกับ A intersect B intersect C นะครับ A intersect B intersect C คือตรงไหน คือเฉพาะส่วนที่ห้าตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ B intersect C ลบออกด้วย A intersect B intersect C ก็คือห้ากับหกหักออกด้วยห้าก็เหลืออะไรครับ ก็เหลือหกใช่ไหมครับเหลือหก จากนั้นไอ้ยาวๆตรงนี้นะครับพื้นที่หนึ่งกับพื้นที่หกตรงนี้เอามาทำอะไรกันในโจทย์ เอามา union กันนะครับ union ก็คือได้สองพื้นที่นี้แหละนะครับได้สองพื้นที่นี้ก็คือได้ห้าเอ่อโทษที พูดผิดอีกแล้วได้หนึ่งนะหนึ่งกับหกนะครับหนึ่งกับหกเอามา union กันก็คือได้หนึ่งกับหกนะครับก็คือแรงเงาตรงส่วนนี้นะพื้นที่หมายเลขหนึ่งกับพื้นที่หมายเลขหกซึ่งก็ไปตรงกับตัวเลือกข้อที่ ข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับเรียบร้อย